สวัสดีครับ ตอนนี้ผม auto มังกร ชั้น 11 ได้แล้ว เดี๋ยวผมมาแชร์ให้ฟังว่า เฮ้ย เราฟาร์ม เรา auto กันยังไงต้องมีของประมาณไหนถึงจะ auto มังกร 11 ได้โดยไม่แพ้เลย ตอนนี้ผมauto red ที่มัน กิจกรรมวันละ 20 พอ เราไปดูกัน ตอนนี้ของผมเซอินเนี่ย C5 นะครับ ยังไม่ C6 นะ ไม่จำเป็นต้อง C6 ก็ได้ สัก C จริงๆ C2 ผมว่าก็ได้แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าของเนี่ยต้องเป็นไฮดราครับ เน้นอัตราคลิให้อยู่ที่ 59% เพราะว่าอันนี้มันบวก 41 ครับ คุณก็จะสามารถทำอัตราคลิ 100% ได้แล้ว ต่อมาครับ อัตราจุดอ่อน อัตราจุดอ่อนเนี่ย บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย ผมไม่ทำอัตราจุดอ่อนเหรอ 15% คืออย่างนี้ครับ อัตราจุดอ่อนเนี่ยต้องทำครับ แต่มากหรือน้อยแค่ไหนเนี่ย เรามาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างครับ ทีมผมมีราเชล มีบิสกิต 2 ตัว ถูกป่ะ ราเชลผมยังไม่ได้ up skill อะไรเลย ดังนั้นตรงเนี้ยบวก 22 โอเคนะ ตรงเนี้ยบวก 22 มีบิสกิต อันเนี้ยผม up skill แล้ว บวก 54 รวมกันจะเป็น 76 ตามทันนะ อ่ะ 76 ผมใช้นก เรเชลครับ 4 ดาวเนี่ยแหละ บวกอีก 9 76 บวกอีก 9 เป็น 85 อ่ะ 85 ตรงนี้ครับ อีก 15 เป็น 100 จริงๆเนี่ย ถ้ายังขาดผมมีตรงนี้อีกนะ มันเกินแล้วล่ะ จริงๆ ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นก็ได้นะ แต่พอดีตอนแรกอะของผมมันเป็นแค่ 10 ไง ผมเพิ่งมาแก้ของให้มันเป็น 15 ถ้ามันเป็นแค่ 10 มันก็จะเป็น 99% แต่ตอนนี้มันเป็น 100 แล้ว อ่ะ เคลียร์นะ จุดอ่อนทำ 100% ได้นะครับ สามารถทำจุดอ่อน 100% ได้ด้วยค่าตั้งต้นเพียงแค่ 15 เท่านั้นเอง น้อยดีป่ะ ส่วนราเชลไม่มีอะไรมากครับ ขอแค่ให้มันยืนได้ คอยแจก debuff แค่นั้นพอ ตรงเนี้ยคุณจะใส่อะไรก็ได้ ขอให้มันยืน damage ได้อะแต่ที่ผมใส่เนี่ย ผมจิ้มให้ดูอันนี้ก่อน อาวุธครับ ของผมใช้อัตราคลีครับ กับความเสียหายคลี คือมันจะขาดคลีอยู่พอสมควรคุณต้องบิวคลีประมาณ 60อะ แล้วมันก็เลยใช้อันนึงไง แล้วส่วนใช้ดาบคลีอันนึงมันจะได้ 24 ที่เหลือก็คือผมจะเอาอัตราคลีออฟเสริมมาเติม ส่วนอัตราจุดอ่อนเนี่ยแค่15ก็พอ ผมเอาจาก op เสริมเอาก็ได้มันก็พออยู่นะ แล้วก็ดัน damage cri ครับ damage cri ของผมได้276เนี่ยอันนี้ก็อันนี้ก็8ดูเอานะ อันนี้อัตราจุดอ่อนเห็นปะ5อันนี้อีก10อันนี้มันยังไม่สวยเท่าไหร่ จะแก้ก็ได้นะ มันเป็นอัตราบล็อกอะ แต่ว่าที่สำคัญเลยคือ คุณต้องยืน damage รับ damage ให้ได้อะ เซอินผมถ้าเป็นบวก attack 2ชิ้น ยืนรับ damage ไม่ไหวครับ ตายก่อน ก็เลยจำเป็นต้องมีลด damage บางคนอาจจะบอกว่าใส่ HP ก็แล้วแต่ครับ จะใส่ HP หรือจะใส่ อะไรก็ได้ ขอให้มันทน damage ได้ ผมว่าอันเนี้ยคือดี ใส่อันเนี้ย2อันก็ดีครับ เพียงแต่ว่าผมยังหาอีกอันที่ ออฟมันสวยขนาดนี้ไม่ได้ไง คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยผมไม่ได้กะจะใช้นะ บวกไปบวกมาแม่ง <laughs> เล่น damage cri ซะ30อ่ะโอเคบล็อกก็ได้วะ ไม่เอาลด damage ก็ได้ บล็อกก็คงไม่แย่ ถ้ามันได้ damage cri มา30นะ แล้วอัตราจุดอ่อนผมก็มี5พอดีด้วย โอ้โอเค จาก99ก็กลายเป็น100เลย ก็ไม่แย่นะ ได้ damage cri 30ตรงนี้อีก5ตรงนี้ ไม่ใช่ลด damage ก็ไม่เป็นไร ก็ได้บล็อกก็โอเค ยังไงอันนี้มันก็บวกอัตราบล็อกอยู่แล้วใช่ไหมอัตราบล็อกผมก็เลยกลายเป็น เท่าไหร่40ก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ ราเชลเนี่ย ผมใส่อัตรา cri ไว้ครับ ให้มันเป็น80 85เผื่อลงคอนเทนต์อื่น ผมใส่เดลโลบวก17 19 หรือ 21 อะไรก็แล้วแต่ให้มันเป็น100อ่ะ แค่นั้นเอง ไอ้ที่เหลือก็คือเอาถึกครับลด damage จริงๆ อันเนี้ยผมจะเอาไปใส่เซอินก็ได้นะ เพียงแต่ว่า อัตราจุดอ่อนตั้ง20เนี่ยมันออกจะเยอะไปหน่อยนะ ผมต้องการแค่5เท่านั้นแหละ มันเยอะไปอะครับ <laughs> มันเยอะไป ส่วนไออันนี้แม่งก็มีแต่ cri แม่งไม่มีจุดเลย damage cri ก็ไม่มี attack ก็ไม่มี speed ผมก็ไม่ ได้ใช้ขนาดนั้นอะ speed อะ บิสกิต ตอนเนี้ยผมใส่เซตป้องกันครับ หลักๆ แค่ให้มันยืน buff แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไร อันเนี้ยต้องมี อันเนี้ยควรจะ up หลักๆ คุณต้อง up skill อันนี้กับอันนี้ให้ได้ up skill buff กับ passive ให้ได้2อัน ส่วนราเชลถ้าคุณอัพอันนี้ได้ก็คงจะดีนะ อันนี้ถ้าอัพได้ก็ดีครับ ก็ดีแต่หินผมไม่เหลือขนาดนั้นนะ ยูอีอัพเต็มหมดอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางเลือดนะ เพื่อให้ มันฮิวแรงๆแค่นั้นแหละ อีวานครับ อีวานไม่มีอะไรมาก ก็ให้มัน ป้องกันเยอะๆ คุณจะใส่เซตบวกป้องกันก็ได้นะ เนี่ย ส่วนใหญ่เขาใช้เซตบวกป้องกันไง แต่ผมยังไม่ของผมเซตป้องกันยังไม่พร้อมผมก็เลยใส่อันนี้ไปก่อน มันก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ มันก็ใช้ได้อยู่หรอก เพราะว่าผมมีออฟป้องกันมันพร้อมอยู่แล้วไง เนี่ย อันเนี้ยป้องกัน อันนี้ก็บวกป้องกันก็เยอะอยู่ อันนี้ก็ ป้องกันป้องกันเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มันก็ใช้ได้แหละ มันก็พอใช้ได้ ผมแค่เอามายืนเฉยๆ เดี๋ยวเอาไว้ผมลงวัวเยอะๆ ลงวัว 11 ได้ เดี๋ยวผมค่อยมาแก้อีวานอีกที ตอนนี้มันก็ลงได้สบายๆแล้ว ไม่มีปัญหา อ่ะ ผม ต่อสู้ซ้ำให้ดูรอบหนึ่ง มันใช้เวลาประมาณสัก 3 นาทีได้ครับ เราจะบัฟ อันนี้ก่อนเลยครับ ของบิสกิต ต่อมาครับ เราจะนกไฟครับ นกไฟแล้วเซอินต่อทันที
พูดสังหาร
จริงๆ ตอนแรกผมแรงกว่านี้อีกนะ แต่ผมต้องยอมลด damage ลงเพื่อที่จะ ผมต้องยอมลด damage ลงเพื่อที่จะให้มันยืนได้ เซอินฟันก็ฮิวต่อครับ ฮิวเสร็จกลางโล่ อีวานต่อเลย เพื่อ เวลามัน skill มา มันจะได้เข้าโล่เรา และฮิวเราก็ทำงานไปเรื่อยๆ เนี่ย บอสมัน skill มา มันเข้าโล่ครับ มันไม่เข้าเลือด
อย่ามาเร่งสิ เดี๋ยวก็ระเบิดหรอก
มันก็จะวน skill มาอีกรอบหนึ่ง นกไฟ buff บิสกิต แล้วก็เซอินครับ
พูดสังหาร
เซอินเสร็จโดยปกติมันจะต้องฮิวแล้วก็กางโล่แต่ตอนนี้มันจะยังติด cooldown อยู่ เพราะฉะนั้นมันจะข้ามไป skill ที่ 6 คือราเชลจะใช้ท่า จิ้ม
ดอกไม้ไฟ
จะลดพลังโจมตีลด damage ครับเพราะมันเริ่มเข้าช่วง late แล้ว ช่วงหลัง ช่วง phase 2มันจะตีแรงครับ หลัง turn 30ไปเนี่ยมันจะแรงขึ้น จะค่อนข้างอันตราย ดูราเช
เปลวเพลิง
ลผมแตกไปแล้ว
จง นี่
แต่ไม่เป็นไรมันมีเกิด
จงหายไป
เนี่ยเริ่มแรงแล้วเห็นป่ะ
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะ
อีวานกลางโล่ ให้มันเข้าโล่ไป ไม่ต้องเข้าเนื้อ
มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก
จะมาอีก skill หนึ่ง 2,500
พูดสังหาร
ตุ้ม เนี่ยเริ่มเบาแล้ว ไม่มี debuff มันตายโอเค
ไว้คราวหน้ามาแข่งกันใหม่นะ
3 นาทีหน่อยๆประมาณ3 นาที 20 วิอุ๊ย4ว่ะโอ้โหออฟกาก HP เสียดายอ่ะ ออฟกากแม่งเป็น4ด้วย อ่ะ ก็ ผม รีวิว ด่าน11เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ถ้ามีคำถามสงสัยก็ สามารถพิมพ์ใต้คลิปได้ครับ ผมจิ้มให้ดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งเผื่อใครอยากรีวิวตรงนี้ บิสกิตผม C1 นะครับไม่ใช่ C2 นะไม่มีลด damage ถ้า5เป้านะครับ ถ้ามัน C2 เนี่ยมันจะมีลด damage 5เป้าครับคุณก็จะสบายกว่านี้แต่ตอนนี้มันยัง C1 ไม่มีครับ รับ damage เต็มๆ UE นี่มันทะลุ C6 เลยไปแล้วล่ะ อันนี้อีวานครับ อ่ะโอเค คลิปนี้ผมจบไว้เพียงแค่นี้ละกัน สวัสดีครับ